เทคนิคนะคะก็ดัชนีเมื่อวานนี้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาเทรดเหนือ EMA 10 วันนะคะขณะที่เครื่องมือเนี่ยปรับค่าขึ้นเล็กน้อยแต่ยังไม่ได้ให้สัญญาณซื้อนะคะก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะยืนยันการขึ้นต่อหรือไม่นะคะแล้วก็ถ้าหากมองจากภาพที่มองในภาพที่เล็กลงในกราฟ 60 นาทีเนี่ยนะคะก็พบว่าการขึ้นมาเมื่อวานนี้เป็นการกลับขึ้นมาใกล้แนวต้านที่ 1545 จุดนะคะซึ่งเป็นไฮที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็แสดงให้เห็นว่าถึงจะขึ้นต่อได้นะคะ upside ก็ยังน่าจะยังจำกัดอยู่นะคะบริเวณไม่น่าจะเกินประมาณ 1545 ถึง 1550 นะคะถ้าขึ้นไปก็น่าจะระวังแรงขายนะคะหรือไม่ก็รอซื้ออ่อนตัวนะคะโดยที่จะมองแนวรับนะคะยกขึ้นมาเป็น 1535 นะคะแล้วก็ถัดไป 1525 จุด Stock View นะคะตัวแรกเป็น TTA นะคะจะเห็นราคาเนี่ยยก high ขึ้นมาได้ตลอด 4 วันทำการที่ผ่านมานะคะพร้อมสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือนะคะที่ดีขึ้นเป็นตามลำดับนะคะโดยเฉพาะตัว Modified Stochastic ที่ เริ่มเดินหน้าออกมาจากเขต Oversold แล้วนะคะก็ถือว่ามีแนวโน้มฟื้นตัวดีทีเดียวนะคะแนวรับจะอยู่ที่ 19.8 นะคะแนวต้าน 20.5 กับ 21 บาทนะคะแล้วก็ Cut Loss ที่ 19.60 บาทนะคะถัดมาเป็น BJCHI นะคะตัวนี้เนี่ยราคาเดินหน้าขึ้นด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวนะคะถึงแม้ว่ากรอบการแกว่งตัวเนี่ยจะยังเป็น downtrend นะคะแต่ว่าก็มองจากสัญญาณซื้อแล้วมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะหรือว่าเป็นช่วงจังหวะ rebound นั่นเองนะคะแนวรับจะอยู่ที่ 35.75 บาท นะคะแนวต้านประมาณ 38 ถึง 38.50 แล้วก็ cut loss ที่ 35 บาท ตัวสุดท้ายเป็นอนันต์นะคะอนันต์เนี่ยจะเห็นว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มเข้ามาผลักดันราคานะคะที่ค่อนข้างทรงตัวอยู่นานแล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ปรับลดลงก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะสัญญาณจากเครื่องมือก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะทิศทางหลักก็ยังเป็น uptrend นะคะรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะจบรอบการพักตัวระยะสั้นแล้วก็มีโอกาสเดินหน้าต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะแนวรับจะอยู่ที่ 2.96 บาทแนวต้าน 3.10 บาทกับ 3.20 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 2.92 บาทค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ